ไปต่อกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยครับเขาจัดโครงการฟื้นฟูรักษาป่าพรุช่องสามแก้วปลูกต้นไม้บริเวณป่าพรุช่องสามแก้วแล้วก็ปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับเพื่อที่จะพัฒนาป่าพรุช่องสามแก้วให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าชื่นชมและก็เป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 5 มิถุนายน 2555 ครับที่บริเวณป่าพรุช่องสามแก้วหมู่ที่ 1 บ้านสวนพริกตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายอาวุธไขแสงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยก็เป็นประธานเปิดโครงการฟื้นฟูรักษาป่าพรุช่องสามแก้ว พร้อมด้วยประธานสภาสมาชิกสภาผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหมู่ที่ 1 บ้านสวนพริกอสม.ตำบลสายไทยจำนวนกว่า 100 คนก็ร่วมปลูกต้นกระทุ้งฟ้าต้นตะเคียนทองต้นสะเดาต้นว่าจำนวน 200 ต้นเพื่อปรับแต่งภูมิทัศน์บริเวณป่าพรุช่องสามแก้ว ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยกล่าวว่าการจัดโครงการฟื้นฟูรักษาป่าพรุช่องสามแก้วนี้เพื่อที่จะปรับแต่งภูมิทัศน์บริเวณป่าพรุช่องสามแก้วให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าชื่นชมและเป็นที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะกระตุ้นให้ราษฎรนั้นมีความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอนุรักษ์ไว้เป็นแหล่งต้นน้ำชุมชนเพื่อที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในชุมชนโดยการร่วมกันปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยดินนะครับแล้วก็เติมต้นไม้ที่เคยปลูกไว้ตัดแต่งกิ่งไม้กวาดใบไม้และปรับภูมิทัศน์บริเวณป่าพรุช่องสามแก้วเพื่อดำรงรักษาระบบนิเวศของธรรมชาติโดยการลดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยจัดโครงการนี้เพื่อฟื้นฟูรักษาป่าพรุช่องสามแก้วดำเนินการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบกับวันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกด้วยนะครับ